ฟุตบอลเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีปารีสแซงต์แชร์แมงชนะอินเตอร์มิลาน ห้าศูนย์ เป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก แต่สามช็อตเด็ดชวนงงจริงๆ ชนะเพราะเขี่ยลูกปุ๊บ จงใจเตะบอลทิ้ง อินเตอร์โคตรห่วย แพ้เละสุดตั้งแต่มีการแข่งขันมา เจ็ดสิบ ปี Really? ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากทีมในฝรั่งเศส แย่กว่าเซ็กส์ต้องแลกมาด้วยความตาย สวัสดีครับพี่น้องแชมป์จัดไปฮะในวัย สี่สิบสอง นี่อยู่กับธรรมชาติฮะมีความสุขยิ่งกว่าดูกีฬามาก แชมป์จะไปเหลือภารกิจกีฬาอีกแค่โปรเจกต์เดียว ติดตามกันให้ดีนะฮะก่อนไม่มีคอนเทนต์แบบนี้ให้ชมกัน ช็อตเด็ดแรกที่หลายคนงงและก็ขำก็คือช็อตแรกของเกมครับปารีเคียบอลเนี่ยปกติจะมีสอง option นะครับหนึ่งก็คือส่งคืนหลังแล้วค่อยๆบิวค่อยๆเซตเกมอย่างมั่นคง สอง จู่โจมอย่างไวโยนบอลยาวออกปีกบุกรุกอย่างรวดเร็วฉับไวไม่ให้คู่แข่งตั้งตัวเตรียมใจ แต่ปารีมาใน option ที่สามไม่มีใครคาดถึงฮะดูแวบแรกเหมือนจะเสียของไร้ความคิดเขาจงใจเตะบอลทิ้งอ่ะให้คิดนิดหนึ่งครับว่าเขาทำเพราะอะไร It's a กับดักฮะการเตะบอลทิ้งเข้าไปในแดนคู่แข่งเป็นมิติใหม่ของการบุกที่เชื่อว่าเกมรุกที่ดีที่สุดก็คือ pressing หรือดันขึ้นไปกดดันฉกบอลจากการทุ่มคู่แข่งในแดนคู่แข่งเพราะว่าการทุ่มเนี่ยไม่สามารถจะทุ่มไกลๆเหมือนกับเราส่งบอลจากเท้าได้มุมก็บีบเวลาเขาทุ่มเนี่ยมีแค่ซ้ายกลางและก็ขวายิ่งผู้เล่นของปารีอายุน้อยกว่าฟิตกว่าบีบในแดนลึกอินเตอร์มีสิทธิ์ลั่นหากลั่นหน้าประตูตัวเองระยะจากจุดผิดพลาดที่ปารีจะฉกบอลได้มันใกล้กับโกของอินเตอร์มากนี่ไงฮะคุณอาจจะงงขำแต่เขามีแผนสู่แชมป์ที่ไม่มีใครคาดถึงโลกใบนี้เนี่ยหากเราทุกคนคิดเหมือนกันหมดเจริญยากฮะแต่ถ้าเกิดคุณคิดแหวกแนวไม่เหมือนใครเนี่ยแชมป์อยู่ไม่ไกลเหมือนบางคนชอบคอมเมนต์ว่าคนตามช่องแชมป์จัดไปมหาศาลแต่ทำไมยอดวิวไม่ค่อยสูงจริงๆแชมป์ไม่ค่อยอยากตอบเรื่องแบบนี้แต่แค่อยากพูดสั้นๆแล้วกันครับว่าวันนี้คนดูยิ่งน้อยยิ่งดีคนดูยิ่งน้อยรายได้ยิ่งสูงคนดูยิ่งน้อยคนทำยิ่งมั่นไปลองคอวยหาเหตุผลกันดูนะจ๊ะอ่ะ การวางแผนที่ละเอียดขนาดช็อตแรกในการเขี่ยต้องทำอะไรทำให้ปารีคว้าชัยลุยส์เอนริเก้โค้ชนี่ก็เข้าใกล้เป๊ปแล้วนะครับในการเป็นตำนานคนจัดการทีมอ่ะให้ดูฮะจากเป๊ปจีสู่ลุยส์อีลุยส์อีก็คือลุยส์เอนริเก้อายุ ห้าสิบห้า นี่เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งที่สองเป็นสองแชมป์ในลีกสเปนแล้วก็อีกสองแชมป์ในลีกฝรั่งเศสรวมเป็นหกนะฮะจริงอยู่ฮะอาจจะตามโจเซ่เอ็มคาร์โลแอนเป๊ปจีซึ่งถ้าเกิดดูเนี่ยเขาอายุน้อยกว่าโจเซ่เจ็ดปีน้อยกว่าคาร์โลสิบปีเนี่ยเขามีเวลาพอสมควรที่จะไล่เทพเป๊ปนะครับพี่น้องว่าไงฮะลุยส์เอ็นจะคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่าโจเซ่และจะแซงคาร์โลที่ได้ห้าแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือไม่ถ้าคิดว่าได้พิมพ์ สี่สาม และบทเรียนสำคัญสุดก็คือช็อตเด็ดในการคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกของปารีสเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าส่วนผสม chemistry ที่ลงตัวสำคัญกว่าการทุ่มคลั่งเอาแต่คนดังในยุคที่มีสามกองหน้าเมสซี่เอ็มบัปเป้และเนย์มาร์รอบรองชนะเลิศในทีมยังเข้าไม่ถึงเลยนะฮะแต่เมื่อไม่มีสามเทพดังนี้ทีมกลับเข้ารอบรองถึงสี่ครั้งในหกปีและปีนี้ฮะ เค ดี ดี ควิชา ดูเอและเดมเบห่วยน่าอายอัปยศคือคอมเมนต์ที่ <laughs> ตลกที่สุดหลังเกมอะการคอมเมนต์เนี่ยนะมันสื่อถึงคุณภาพของคนพูดแล้วก็คนพิมพ์การช่างติเหลือเกินเนี่ยมันเหมือนกับคนขับรถซิ่งฮะเด็กเล็กแค่ไหนหรือแก่ใกล้ฝั่งก็สามารถบิดให้สุดเหยียบให้มิดได้ทุกคนน่ะแต่ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถขับอย่างมีคุณภาพถูกกฎไม่เคยประสบอุบัติเหตุเป็นคนดีของสังคมได้มันง่ายมากครับที่จะเห็นสกอร์แล้วบอกว่างูชราอินเตอร์ห่วยแตกหน้าอับอายแพ้ศูนย์ต่อห้าแชมป์กลับมองว่าทีมรองแชมป์จากลีกปาสต้าเนี่ยที่สามารถเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศถ้วยหูใหญ่ได้ถึงสองครั้งในสามปีสิบเอ็ดคนแรกมีถึงสี่คนที่อายุเกินสามสิบเอ็ดโกยานซอมเมอร์ในสามสิบหกกองหลังฟรานเชสโกอเชอร์บีสามสิบเจ็ด สองกองกลางฮาคานคาฮาโนกลูสามสิบเอ็ดเฮนริกมิคิทาเรียนสามสิบหกพี่น้องฮะสามกองหน้าปารีเนี่ยอายุยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดอายุเฉลี่ยยี่สิบสี่แต่แนวรับอินเตอร์เนี่ยรวมกันเนี่ยเฉลี่ยเกือบสามสิบสามซัดกันขนาดนี้ก็สุดยอดแล้ว อินเตอร์ไม่ได้ห่วยไม่ได้น่าอายแต่คู่แข่งปารีต่างหากเทพสุดๆคำว่าขาดลอยห่างชั้นเนี่ยเป็นคำพูดที่เหมาะสมกว่าครับเพราะว่าการเข้ามาถึงรอบชิงก็ถือว่าเป็นสุดยอดความสำเร็จแล้วยิ่งถ้าคนที่ดูบอลเป็นจริงๆเนี่ยผลงานสามปีล่าสุดของอินเตอร์เป็นหนึ่งแชมป์ลีกอิตาเลียโนรองแชมป์อีกหนึ่งเป็นที่สามอีกครั้งหนึ่ง แถมยังได้ห้าแชมป์บอลถ้วยในประเทศเข้ารอบชิง European Biggest Trophy Champions League สองครั้งนี่คือทีมที่เสมอต้นเสมอปลายและใช้ทรัพยากรบวกงบที่จำกัดที่เก่งที่สุดทีมหนึ่งในโลกแล้วซึ่งคนในวงการเนี่ยฟังคอมเมนต์ขยะทั้งหลาย และยิ้มขำลั่นนะ คำว่าหน้าขำหน้าอายเหมาะสำหรับคนที่ไม่เคยทำอะไรแต่เก่งเหลือเกินหลังจากบอลจบมากกว่าจ้ะ การที่วิจารณ์ว่าห่วยแตกเพราะแพ้นัดชิงนัดเดียวไม่ต่างอะไรกับกล่องน้อยฆ่าแม่สิ้นคิดไม่มีมุมดี แย่กว่าอึบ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 คือ ดีใจ จนตาย ชนะ แต่ฉลองจนตายมันทำยังไงวะ สื่อที่ชอบส่งเรื่องบนเตียงของอังกฤษนี่บอกว่าภัยของกีฬาก็คือเมามันกับชัยชนะเกินไปยิ่งถ้าเป็นเกมสำคัญเนี่ยดีใจจนบ้าดื่มจนสมองหยุดเป้าทำงานไม่ป้องกันปังปังปังพังพังพัง ในทุกสิบคู่เนี่ยนะครับเวลามีชัยชนะที่แบบใหญ่ๆเนี่ย จะมีถึงสองคู่ที่ดีใจหลุดโลกลั่นมีลูกเมื่อไม่พร้อม แต่หลังจากเกมปารีกับอินเตอร์เนี่ยมีสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าอึบอึบอึบ ก็คือ ดีใจจนตายฮะ หลังจากปารีคว้าแชมป์ใหญ่สุดของทวีปยุโรปณสนามเป็นกลางที่เยอรมนีเนี่ยที่เมืองหลวงในฝรั่งเศสเนี่ยมีการฉลองมีตั้งแต่จุดพลุขึ้นฟ้า พลุ flare บีบแตรทำให้เกิดเหตุจลาจลครับร้านขายของโดนทุบโดนปล้นตำรวจต้องยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ขนาดมีการวางตำรวจเกือบ ห้าพันห้าร้อย คนเอาไม่อยู่ฮะอย่างน้อยมีการเผารถ สามร้อย คันทำลายป้ายตามถนนการจราจรเป็นอัมพาตมีคนขับมั่วชนวัยรุ่นดับคาสกูตเตอร์มีการจี้ปล้นขโมยของเด็กอายุ สิบเจ็ด โดนแทงเสียชีวิตขนาดคนที่ไม่ได้เกี่ยวทานข้าวอยู่ในร้านอาหารยังโดนลูกหลงมีคนบ้าคลั่งบุกเข้าไปทำร้ายลูกค้าในร้านมีการจุดพลุเขวี้ยงขวดโต๊ะเก้าอี้บินว่อนมองไปที่ไหนมีแต่คนทะเลาะกันเด็กและผู้หญิงร้องไห้แต่ผู้ชายเลือกใช้กำลังเพื่อความสะใจมากกว่าสู้เพื่อความถูกต้องสร้างความสงบสรุปมีคนโดนจับอย่างน้อยเกือบพันเกินสองร้อยได้รับบาดเจ็บตำรวจและพนักงานดับเพลิงได้รับบาดเจ็บเกือบห้าสิบและณวันนี้มีเสียชีวิตอย่างน้อยสองคนสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ทีมฟุตบอลประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ทำให้คนไม่กล้าไปฝรั่งเศสทำคนรักสงบประสาทกิน สรุปกีฬาคือยาวิเศษหรือเหล้าร้าย คนคือสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดมาก หรือน้อยที่สุด คนในปารีสสรุปว่า หากคนยังดูกีฬาไม่เป็น หากวัฒนธรรมดูกีฬาต้องดื่มไม่ถูกล้ม ฟุตบอลก็ยังจะเป็นกีฬาของคนป่าเถื่อนที่ทำให้บ้านเมืองเละเป็นขี้ต่อไป โชน่า นักวาดหัวใจบาร์เซโลนา เจ้าของผลงานสาวสวยสุดของลีโอเมสซี่ จะมีของขวัญให้เรา <laughs>